น้ำเต้าหู้หรือนมถั่วเหลืองเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีสำหรับผู้ที่ไม่บริโภคเนื้อสัตว์เพราะถั่วเหลืองที่นำมาทำเป็นน้ำเต้าหู้นั้นมีโปรตีนสูงและมีคุณค่าทางโภชนาการใกล้เคียงกับโปรตีนจากเนื้อสัตว์เลยก็ว่าได้ สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูประโยชน์ของน้ำเต้าหู้ว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันได้เลย หนึ่ง มีสารอาหารครบห้าหมู่นมถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้มีสารอาหารครบทั้งห้าหมู่ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตเกลือแร่และวิตามินโดยเฉพาะปริมาณสารอาหารประเภทโปรตีนในน้ำเต้าหู้มีสูงมากอาจจะพูดได้ว่าเทียบเท่าเนื้อสัตว์เลยก็ว่าได้ สอง มีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายครบทั้งสิบชนิดโปรตีนโกลบูลินที่พบในน้ำเต้าหู้ประกอบด้วยกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายครบทั้งสิบชนิดซึ่งเป็นโปรตีนที่ร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมดและนอกจากนี้ยังมีงานวิจัยพบว่าน้ำเต้าหู้มีคุณสมบัติช่วยชะลอความแก่ช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมนในร่างกายอีกทั้งยังช่วยในการขับถ่ายและป้องกันโรคเบาหวานลดความดันโลหิตสูงโรคอ้วนและบำรุงเส้นเลือดแดงอีกด้วย สาม ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดองค์การอาหารและยาหรือ อย.พร้อมทั้งสมาคมโรคหัวใจของสหรัฐอเมริกาเปิดเผยว่าน้ำเต้าหู้มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวในปริมาณที่สูงซึ่งจะช่วยลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดป้องกันการสะสมของไขมันอันเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดโรคหัวใจและโรคความดันโลหิตสูงได้ สี่ แหล่งรวมวิตามินไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A B บี หนึ่ง บี สอง บี หก บี สิบสอง ไนอาซินและวิตามิน C D E ล้วนแล้วแต่อยู่ในน้ำเต้าหู้ทั้งนั้นหรือพูดง่ายๆก็คือน้ำเต้าหู้เพียงถุงเดียวกวาดเรียบเกือบทุกวิตามินเลยนั่นเอง ห้า บำรุงสมองเพิ่มความจำน้ำเต้าหู้อุดมไปด้วยสารอาหารประเภทต่างๆมากมายจึงมีส่วนช่วยบำรุงทั้งร่างกายบำรุงสมองและช่วยเพิ่มความสามารถในการจดจำได้ดียิ่งขึ้น หก น้ำเต้าหู้ลดความอ้วนน้ำเต้าหู้หนึ่งถุงให้พลังงานประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงสองร้อย กิโลแคลอรี่ขึ้นอยู่กับความหวานของน้ำเต้าหู้รวมทั้งในน้ำเต้าหู้ยังปราศจากคอเลสเตอรอลและมีกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัวทำให้กินแล้วไม่อ้วนนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้น้ำเต้าหู้จะมีประโยชน์อยู่มากมายแต่หากรับประทานในปริมาณที่มากจนเกินไปก็อาจจะส่งผลเสียกับร่างกายได้เช่นกันเพราะฉะนั้นควรดื่มในปริมาณที่พอดีไม่มากหรือน้อยจนเกินไปนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ก้าวไปพบกับวันใหม่ที่สดใสและเจริญรุ่งเรือง